เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันอาทิตย์ที่ 22 มกราคมศึกพรีเมียร์ลีกในคืนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องลงทำศึกอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์ในซีซั่นนี้แล้วด้วยการบุกเยือนเอมิเรตสเตเดียมของจ่าฝูงอาร์เซนอลซึ่งก่อนเกมนี้ครับอาร์เซนอลก็เพิ่งจะมีการเสริมทัพที่น่าสนใจด้วยการดึงเลอันโดร ทรอสซาปีกตัวเก่งจากไบรตันเข้ามาร่วมทีมด้วยค่าตัว27 ล้านปอนด์ส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับก็พอจะมีข่าวดีเช่นกันก็คือเจดอนซานโชตอนนี้กลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ถ้าว่ากับเกมนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าเจ้าตัวน่ะจะพร้อมลงสนามหรือไม่ส่วนข่าวร้ายของแมนยูไนเต็ดนะครับก็คงหนีไม่พ้นการขาดคาเซมิโร่ในเกมบิ๊กแมตช์คืนนี้เนื่องจากว่าเจ้าตัวสะสมใบเหลืองครบ5ใบพอดีดังนั้นก็ต้องมารอดูนะครับว่าเอริค เทนฮากจะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ยังไงบ้างครับ เรามากันที่พรีวิวก่อนเกมระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับโดยเกมคู่นี้ลงแข่งเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยและก็ถ่ายทอดสดผ่านทาง True Premier HD 1 และก็ 2 ครับเรามากันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลกันก่อนนะครับต้องบอกว่าอาร์เซนอลณเวลานี้นี่ฟอร์มยอดเยี่ยมสุดๆเลยนะครับ5เกมลีกหลังสุดชนะไป4เกมและก็เสมอ1เกมและหากเราจะย้อนไปยังเกมนัดสุดท้ายที่อาร์เซนอลแพ้และก็เป็นเกมเดียวเท่านั้นนะครับที่ทัพปืนใหญ่นะแพ้ในลีกซีซั่นนี้ก็คือเกมเมื่อเดือนกันยายนปีก่อนนัดบุกพ่ายทัพปีศาจแดงของเรานี่แหละครับ3-1สำหรับเรื่องความพร้อมนักเตะนะครับเกมนี้อาร์เซนอลก็จะขาดอยู่2รายคนแรกคือกาเบรียลเจซุสที่เจ็บไปตั้งแต่ช่วงปลายปีก่อนแล้วอีกรายนะครับก็คือริสเนลสันที่ก็เจ็บไปในช่วงปลายปีก่อนเช่นกันอย่างไรก็ตามครับเกมนี้อาร์เซนอลก็ยังคงมีผู้เล่นตัวหลักลงสนามพร้อมกันอย่างครบครันเลยนะครับไล่มาตั้งแต่โทมัสปาเตกาเบรียลมาติเนลลี่บูกาโยซากาและก็มาตินโอเดกาที่กำลังฟอร์มขึ้นหม้อเลยนะครับมาที่ฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับก่อนเกมนี้กองทัพปีศาจแดงก็เพิ่งจะพลาดสะดุดเสมอกับคริสตัลพาเลส1-1 ในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากชนะคู่แข่งมา9เกมรวดจากทุกรายการและที่สำคัญนะครับนอกจากจะเก็บได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นในเกมกับพาเลสแมนยูไนเต็ดยังต้องเสียกองกลางคนสำคัญอย่างคาเซมิโร่หลังจากสะสมใบเหลืองครบ5ใบพอดีเลยครับในเกมกับพาเลสทำให้เจ้าตัวนะครับก็จะพลาดลงสนามในเกมนี้กับอาร์เซนอลด้วยส่วนความพร้อมเรื่องนักเตะรายอื่นๆนะครับตอนนี้แมนยูไนเต็ดก็มีข่าวดีมาบ้างครับเมื่อเจดอนซานโชกลับมาซ้อมแล้วแต่ยังไงก็ตามครับเกมกับอาร์เซนอลคืนนี้เจ้าตัวไม่น่าจะฟิตพอลงสนามดิโอโกดาโลยังมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บนะครับเช่นเดียวกับอองโตนี่มาเซยานแต่ในรายของมาเซยานน่ะต้องลุ้นครับว่าจะฟิตพอลงสนามในเกมนี้หรือไม่ในรายของดอนนี่ฟันเดเบกและก็อาเซลตอนเซเบ้จะพลาดลงสนามทั้งคู่นะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บในส่วนของรายที่เหลือนะครับก็ยังถือว่าแมนยูไนเต็ดค่อนข้างฟูลทีมเช่นกันกองหลังก็ยังคงมีวารานเป็นแกนหลักนะครับกองกลางยังมีบรูโน่ ฟ r นันเดสและก็คริสเตียนเอริกเซนคอยคุมแดนกลางไว้ส่วนเกมรุกนะครับก็คงต้องฝากความหวังไว้ที่มาคัสแรดฟอร์ดครับเรามาต่อกันที่คาดการรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลวันนี้ครับอาร์เซนอลมาในแผน 4-3-3 นายทวารเป็นแอรอนแรมสเดลสี่กองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นเบนไวท์แบ็คซ้ายเป็นโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกคู่เซนเตอร์นะครับกาเบรียลมากันเยสกับวิลเลียนซาลิบา3ตัวกลางนะครับกรานิตชาก้าโทมัสปาเตและก็มาตินโอเดกาดส่วน3ตัวรุกนะครับมีกาเบรียลมาติเนลลี่บุกาโยซาก้าและก็เอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนนะครับจะมาในแผน 4-2-3-1 นายทวารเป็นดาบิดเดเคอาแบ็คขวาเป็นอารอนวานบิซาก้าแบ็คซ้ายเป็นลุคชอคู่เซนเตอร์นะครับราฟาเอลวารานกับลิซันโดรมาติเนส2มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับเฟลดกับคริสเตียนเอริกเซน3ตัวรุกมีอันโตนี่บรูโน่ ฟ r นันเดสและก็มาคัสแรดฟอร์ดส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านะครับเป็นหน้าที่ของวาลเวกฮอสสำหรับสกอร์ที่คาดการณ์นะครับอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ WhoScored อาร์เซนอลเปิดบ้านเฉือนแมนยูไนเต็ดไป 2-1 ครับสำหรับความเห็นของผมนะครับรู้สึกมั่นใจว่าเกมนี้เราไม่น่าจะแพ้อาร์เซนอลกลับมาอย่างน้อยก็น่าจะมีผลเสมอแหละครับและไม่แน่ครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์บุกไปคว้า3แต้มได้ด้วย เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากนะครับกับประเด็นที่น่าสนใจต่างๆก่อนเกมกับคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้จาก Press Conference เมื่อช่วงวานนี้ครับมากันที่ประเด็นแรกนะครับกับการกลับมาซ้อมได้แล้วของเจดอนซันโชและจะฟิตพอลงสนามในเกมกับอาร์เซนอลหรือไม่ที่ทางเทนฮากนะครับได้ตอบว่าตอนนี้ผมยังตอบคำถามนี้ไม่ได้นะเขาพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วเมื่อวานนี้เขาลงซ้อมกับทีมเป็นครั้งแรกเราจะมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะจากนั้นเราจึงค่อยตัดสินใจอีกทีว่าเขาจะพร้อมลงสนามให้กับเราหรือไม่ประเด็นต่อมานะครับหลังจากที่วาเวกฮอสเข้ามาร่วมทีมแล้วจะมีรายต่อไปเข้ามาร่วมทีมหรือไม่ในตลาดมกราคมนี้โดยเทนฮากนะครับได้ตอบว่าผมคิดว่าในฐานะที่เราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราต้องมองหาหนทางแก้ไขอยู่เสมอและมองหาวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยดีขึ้นอยู่เสมอเช่นกันนั่นคือสิ่งที่เราจะทำกันนะเราจะมองหากันต่อไปและหากว่ามีโอกาสเข้ามาเราก็พร้อมจะคว้าโอกาสนั้นไว้อย่างแน่นอนมากันที่ประเด็นต่อไปนะครับตั้งแต่เกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไป 3-1 คิดหรือเปล่าว่าอาร์เซนอลจะสามารถเก็บผลการแข่งขันจนเป็นจ่าฝูงของลีกได้จนถึงณขณะนี้โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่าในตอนที่เราแข่งกับพวกเขาเราเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งผู้จัดการทีมและก็โค้ชต่างก็อยู่กับสโมสรมาสักพักแล้วล่ะเพราะพวกเขานะมีโครงสร้างที่ดีมากๆและผมคิดว่าพวกเขาก็ยังสามารถพัฒนาขึ้นไปอีกด้วยนะในช่วงครึ่งซีซั่นแรกมานี้เราได้เห็นสปิริตที่ดีมากๆของอาร์เซนอลแต่เราก็รู้นะว่าเราน่าจะต้องทำอะไรบ้างเราต้องทำผลงานให้ดีมากๆให้ได้และถ้าเราสามารถทำแบบนั้นได้ผมก็คิดว่าเราก็มีโอกาสที่ดีนะที่จะเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้ในเกมกับอาร์เซนอล มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ ฟ r นันเดสกันบ้างโดยบรูโน่นะครับได้ออกมาระบุว่าพร้อมจะเล่นทุกตำแหน่งครับให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอแค่ได้ช่วยเหลือทีมก็พอนอกจากนี้บรูโน่ก็ยังขอบคุณเอริค เทนฮากด้วยนะครับที่ไว้วางใจให้เขาลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องครับโดยบรูโน่ ฟ r นันเดสได้กล่าวเรื่องนี้ผ่านทางเดอะมิเรอร์ว่า มันเป็นเรื่องสำคัญนะที่ได้รู้ว่าตัวเองสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งมาก สามารถทำอะไรได้หลายอย่าง และก็ได้รู้ว่าผู้จัดการทีมน่ะเชื่อมั่นในตัวคุณมากแค่ไหนด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นทางด้านริมเส้น ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางสนาม หรือแม้กระทั่งให้ผมเป็นกองหน้าก็ตาม ผมพร้อมเล่นเสมอนะ ผมรู้ว่าเขาต้องการอะไรจากตัวนักเตะบ้าง ผมรู้ว่าเขาอยากให้เราทำอะไรบ้าง หรือว่าตอนไหนบ้าง สำหรับผมแล้วแม้ว่าผมจะมั่นใจที่สุดตอนที่เล่นเป็นหมายเลข 10 ก็ตาม แต่มันก็ไม่ใช่สาระสำคัญหรอกนะ ขอแค่ให้ผมสามารถช่วยเหลือทีมได้ก็พอ จะเป็นตำแหน่งไหนก็ได้ทั้งนั้นนั่นแหละ เพราะนั่นคือเป้าหมายหลักของผมในการค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรามาปิดท้ายในช่วงเช้าวันนี้นะครับกับบทสัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลซึ่งทางอาร์เตต้านะครับได้ออกมาระบุว่าเขาค่อนข้างชื่นชมผลงานของเอริค เทนฮากเลยนะครับในการเปลี่ยนแปลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างรวดเร็ว พร้อมกับชี้ว่าการที่ทัพปีศาจแดงขาดคาเซมิโร่ไม่น่าจะใช่ปัญหาใหญ่อะไรครับเนื่องจากว่าทีมก็แข็งแกร่งอยู่แล้วโดยมิเกลอาร์เตต้านะครับได้กล่าวผ่านทาง press conference ของอาร์เซนอลว่าผมค่อนข้างประทับใจผลงานของเอริค เทนฮากเลยนะเขาเปลี่ยนแปลงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างรวดเร็วมากๆเขาปลูกฝังแนวทางการเล่นที่ชัดเจนมากๆให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาดูเหมือนว่านักเตะเริ่มซึมซับมันแล้วพวกเขาเปี่ยมด้วยพลังงานที่ยอดเยี่ยมและหลายสิ่งก็เปลี่ยนไปในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นดังนั้นแล้วจึงต้องให้เครดิตกับเขามากเลยล่ะและทีมโค้ชสำหรับสิ่งที่พวกเขาทำส่วนการที่พวกเขาขาดคาเซเมโร่มันเป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยควบคุมไม่ได้อยู่แล้วเขาไม่ได้เล่นในเกมแรกด้วยเหมือนกันแต่เราก็ทำได้ไม่ดีพอที่จะคว้าชัยชนะในเกมนัดนั้นแต่หากมองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริค เทนฮากนะตอนนี้ผมก็ว่ามันน่าเหลือเชื่อแล้วนะทั้งตัวนักเตะและก็การเล่นเป็นทีมสามารถเอาชนะคู่แข่งทุกทีมได้ในลีกเลยล่ะแต่มันก็แน่นอนว่าเราจะวางแผนการเล่นโดยที่รู้ว่าพวกเขาไม่มีคาเซเมโร่อยู่ในทีม หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม